เอาหมดแล้วตระกูลเจ้า เอาหมด ตระกูลเจ้านะ ของข้อยเอาหมดแล้ว เหลนหลอนหลานหลง เหลนหลานหลง เลยเอาหมด น้องเจ้าก็ลงนี่หมด มาเผานำกันเจ้า แล้วนาง เรื่องลงคิด มาบ่นี่ยายผม แล้วก็ผมมาพี้ เจ้าตระกูลตามฮอดนะ ไปตั้งชื่อเจ้า ไปกี่ขาน พ่อผู้ใหญ่นิดได้ซื้อไปแล้วพ่อเราเลย นายเหอ เขียนลงวัดนามสกุลที่นี่แล้วก็เจ้า แม่เราก็นางโส นางโสระยา บ่ได้เป็นแนวนั้น โอ้ยเนาะ เอาไปตำลูกไปตำต่อ นายอินตาบอก อินตาก็แม่นบอก แม่น จำปาก็แม่นบอก จำปาก็แม่นเนาะ อยู่ชื่อเขา ตระกูลเก่าใหญ่
จะตั้งมาฮอดแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เพื่อนมิตรสาธุชนครับ บ้านไฮ่น้อยวัด ตอนนี้ยกจากสำนักสงฆ์ธงทิพย์เทพวนารามเป็นวัดธงทิพย์เทพวนารามได้ เปลี่ยนจากนั้นเป็นแล้วเลย เราได้แต่งตั้งจากสำนักพุทธแล้วว่าเป็นวัดในวันที่ 5 สิงหา 2567 ตอนนี้ทุกน้องที่ได้มาร่วมบรรยากาศติดตามชมทางช่องของบ่าวหนังเค็มนี่ครับเด้อ ทำการถ่ายคลิปลงไปติดตามชมเลยนะครับเด้อ ว่าทุกท่าน ตอนนี้ขบวนแห่จะเริ่มแล้ว เอาเปลี่ยนแล้วบัดนี้ จากสำนักสงฆ์ธงทิพย์
มีลมหายใจเป็นแน่นอน ผู้ข้าก็เลยมีจิตมีใจ เปิดอกเว้านะ แม่นบ่ นางประสงค์ นางประสงค์นี่ก็ไฮไลท์คือเว้าผู้นี้เว้าใส่ โอ้ย ผู้ข้าก็เว้าว่า เอา มันเป็นแล้ว มื้อนี้เด้อ มันไล่เรามีกี่วัด ที่มีทะเบียน มีหกวัด หมู่ 16 ซื้อรอดงวดหน้า รวยแน่นอน ใครมาในวันนี้ นางรำก็ยังบ่ให้เมือใด มื้อนี้แม่สมจิตมาจากบ้านท่อน เพิ่นสิมาลำ เพิ่นสิให้เปิดเครื่องลำซะก่อน ให้พ่อใหญ่บิ๊กเพิ่นไปอยู่ฟ้อน พอมื้อนี้ว่าผู้ใดเปิดวัดหรือเปิดหูเปิดตา เปิดวัดวาศาสนา มานี้ตระกูลที่สอง ตระกูลกำทอง จักไปใส่แล้วไห้ได้ที่สะเผาซื่อนะ เพราะว่าเราบอก บรรพบุรุษตระกูลกำทองกับตระกูลทิพย์ชาติ เมื่อบังสุกุลหาพ่อหาแม่ บอนที่ น้อมจิตน้อมใจเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่ตั้งที่พึ่งที่อาศัย อย่าฟ้าวออกมาเด้อ พาเข้า อย่าฟ้าวได อย่าฟ้าวหยุดก่อนเด้อ ที่เข้าที่น้ำอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวน้องเฮาได้ ยังสิสักอนิจจา สังกะดกกะทานหยุด อุปตอจัดใส่กองปักไปก่อน ตั้งไว้ทางนอก มันสิจีบสังฆทานนะ บ่ค่า เอาไหว้พระแล้ว
ประการทั้งปวง ขอเชิญท่านทั้งหลาย ตั้งใจไหว้พระรับศีลพร้อมกัน กราบ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะ
สาธุ ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการมอบใบเกียรติบัตร ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ ให้ไว้ ณ วันที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 พระครูสุเทพสันติคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพสวัสดิ์ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดธงทิพย์เทพวนาราม รับมอบอันนี้ก่อน ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ขอจงเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจเทอญ ให้ไว้ ณ วันที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 พระครูสุเทพสันติคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพสวัสดิ์ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดธงทิพย์เทพวนาราม
ก็คอยอยู่เนาะ ก็ได้ถืกกับเลขต้นเลยพวกนี้ ก็ถือว่าขายวัดไปถึงวันที่ 16 นี่ละ ครูบ่แต้มครูเนาะ
เขามีมาขาย มันยังมี เขายังจองไม่ได้
ใส่ตะกร้าหลังนั้น อ้าว เรียบร้อย โอ้ย รวยรวยเด้อ ไผมามื้อนี้รวย เฮงเฮง รวยรวย เป็นบอกผมฟัง เอาเว้านำข่อยดู พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดหูเปิดตา อย่าให้ข้าพเจ้าได้ตาบอด เห็นลอตเตอรี่ให้จับซื้อเลย สาธุ จบเนี่ย มันเว้ายาก
สังขารา อุปาทว
เผาเม็ดไฟเนี่ย ตะลึง เอาไฟไปเผาเลยเนี่ย ไปเผาแล้วนี่พูดนะ
เตสัง วูปะสะโม สุโข มะริสสะเร ตะเถวะหัง มะริสสามิ นัตถิเม เอตถะ สังสะโย ภะวาทะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเน Antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Iminā puññakammena upajjhāyā
guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca
indā catulokapālā
ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ.
Iminā puññakammena
uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye sattā
hīnā dhammā
yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo.